พวกเราไปสังเกตให้ดีเถอะความทุกข์ทางใจของเราเนี่ยมันตามหลังความคิดมาทั้งนั้นแหละ นะก่อนที่จะทุกข์ทางใจต้องไปคิดก่อนคิดแล้วในเรื่องที่ไม่ถูกอกถูกใจความทุกข์ทางใจมันก็เกิดขึ้น พอคิดไปในเรื่องที่ถูกอกถูกใจนั้นก็เพลิดเพลินพอใจ หลงไปซะอีกมีความสุขแต่สุขหลงหลงนะ นี่แทนที่เราจะมีความสุขแบบหลงหลงมีความสุขแบบ ไร้สาระแบบนั้นนะเรามาคิดพุทโธไป พุทโธพุทโธพุทโธไปนะ ใจเราคิดถึงพุทโธไปเรื่อยๆใจเราสงบใจเราเย็นมีความสุข นะความสุขจากการดูรูปฟังเสียงดมกลิ่นลิ้มรสรู้สัมผัสทางกายอะไรเนี่ยตื้นที่สุดเลยไม่เห็นจะมีอะไรเลยเป็นของตื้นๆนี่มันมีความสุขที่เหนือกว่าสมาธิอีกนะ เป็นโลกุตตระสุขนะ อันนี้เกิดจากที่เราจะต้องฝึก